เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเด็กหญิงผู้มีหัวใจอ่อนโยนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องราวประทับใจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแรงบันดาลใจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมน้ำใจเล็กๆความหมายใหญ่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมการให้โดยไม่หวังผลตอบแทนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคลิปสร้างแรงบันดาลใจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องดีเรื่องดีในชีวิต ลมยามเย็นพัดผ่านตรอกแคบทำให้กระดาษที่พื้นปลิวไหวเบาๆเสียงฝีเท้าของเด็กหญิงดังสะท้อนตามกำแพงปูนก้องกังวานในความเงียบที่เริ่มหนาทึบเธอเดินช้ากอดถุงผ้าที่เต็มไปด้วยอาหารที่ตั้งใจจะนำไปให้คุณยายข้างบ้าน กลิ่นอับชื้นในซอยทำให้เธอหายใจลึกพยายามสงบใจให้มั่นคง ไฟถนนสลัวสว่างเพียงพอให้เห็นเงาบางอย่างขยับอยู่ไกลๆเธอหยุดนิ่งหัวใจเต้นแรงขึ้นอย่างไม่ทันตั้งตัวเสียงครวญต่ำดังจากมุมกำแพงเหมือนเสียงของคนที่กำลังเจ็บปวดเธอก้าวเข้าไปใกล้รู้สึกได้ถึงอากาศที่เย็นจัดประหลาดรอบตัวนิ้วมือของเธอสั่นแต่ความเมตตาในใจผลักให้ก้าวต่อไปเมื่อเธอเอื้อมมือออกแสงไฟเหนือศีรษะกระพริบเหมือนเตือนให้ถอยกลับเธอเห็นร่างเล็กทรุดอยู่กับพื้นผมยาวยุ่งพันกันไหล่สั่นไหวเหมือนกำลังร้องไห้เธอเรียกด้วยเสียงเบาพยายามไม่ให้คนตรงหน้าตกใจ เงานั้นค่อยๆเงยหน้าเผยดวงตาที่แดงก่ำเหมือนผ่านบางอย่างที่เกินกว่าจะรับไหวลมหายใจของเธอสะดุดเพราะแอร์วบหนึ่งเธอรู้สึกเหมือนดวงตานั้นไม่ใช่ของคนธรรมดาอากาศรอบตัวหนักขึ้นเหมือนมีบางอย่างกำลังจ้องมองจากความมืดลึกในตรอกเสียงบางอย่างดังอยู่ด้านหลังเธอเสียงที่ไม่มีทิศทางแต่ใกล้มากพอให้สันหลังเย็นเฉียบเด็กหญิงค่อยๆหันตัวกล้ามเนื้อเกร็งจนหายใจไม่ทั่วท้องและในขณะนั้นเองแสงไฟทุกดวงในซอยดับวูบทิ้งให้ทุกอย่างจอมาหายไปกับความมืดที่หนาแน่นขึ้นเรื่อยๆแสงสุดท้ายที่เล็ดรอดจากปลายซอยหายไปความมืดกลืนทุกอย่างจนมองไม่เห็นแม้ปลายเท้าตัวเอง ลมหายใจของเด็กหญิงดังชัดสั่นด้วยความประหม่าและความหนาวประหลาดที่ไม่ได้มาจากอากาศ เสียงฝีเท้าเบาๆดังใกล้หูเหมือนใครบางคนยืนอยู่ข้างหลังเธอโดยที่เธอไม่รู้ตัว เธอยืนนิ่งไม่กล้าขยับแม้แต่นิ้วหัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเจ็บกลิ่นดินเปียกโชยมาปนด้วยกลิ่นบางอย่างที่คาวจนทำให้ท้องไส้ปั่นป่วนมือของเธอกำถุงผ้าไว้แน่นหวังเพียงว่าเสียงที่ได้ยินนั้นเป็นแค่ลมแต่เธอรู้ดีว่าไม่ใช่เสียงครวญต่ำจากกลางเล็กที่มุมกำแพงดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เหมือนใกล้กว่าเดิมใกล้จนสัมผัสได้ถึงลมหายใจอุ่นร้อนรดต้นคอ เด็กหญิงกัดริมฝีปากพยายามตั้งสติให้มั่นคงที่สุดเท่าที่ทำได้เธอยกมือขึ้นด้านหน้าพยายามเอื้อมไปในความมืดหวังจะเจอผนังหรือสิ่งใดก็ตามที่จับยึดได้ ปลายนิ้วของเธอสัมผัสบางอย่าง ไม่ใช่ผนัง ไม่ใช่คน มันนุ่ม อุ่น และเหมือนกำลังเคลื่อนไหวใต้ฝ่ามือเธอ เธอสะดุ้งถอยหลัง หัวเข่าอ่อน เกือบล้มลงไปกับพื้น เสียงหอบหายใจดังขึ้นตรงหน้า ระยะห่างเพียงคืบ เหมือนบางอย่างขยับเข้ามาใกล้เธอมากขึ้น ช้า แต่มั่นคง มือของเธอสั่นหนักขึ้น แต่วิญญาณของความเมตตาก็ยังผลักดันให้ยืนหยัดอยู่ตรงนั้น เธอพยายามเรียกเสียงแผ่ว ถามว่าใครอยู่ตรงหน้า ถามว่าเจ็บตรงไหน ถามว่าเธอช่วยได้หรือไม่ เสียงตอบกลับไม่ใช่คำพูด ไม่ใช่เสียงมนุษย์ แต่เป็นเสียงหอบที่ยาว ต่ำ และแผ่ว เหมือนเสียงของบางอย่างที่พยายามกล้ำกลืนความเจ็บปวดเอาไว้ แสงจากปลายซอยกระพริบขึ้นอีกครั้ง เพียงเสี้ยววินาทีทำให้เธอเห็นภาพร่างตรงหน้าเป็นเงาเลือนราง เงาที่สั่นไหว เงาที่ผิดรูป เงาที่สูงกว่าเดิมมากจนเธอต้องแหงนหน้า เธอกัดฟัน บังคับตนเองไม่ให้ร้อง ในความมืดสนิทที่กลับมาอีกครั้ง เธอได้ยินเสียงเล็บครูดกับพื้นคอนกรีต ลากยาวเข้ามาใกล้เรื่อย ไม้ยมก เจ็บ หิว หนาว คำเหล่านี้ผุดขึ้นในหัวเธอเองโดยไม่รู้ว่ามาจากไหน เหมือนเสียงกระซิบที่ดังตรงกลางใจ ไม่ใช่หู ไม่ใช่จิตสำนึก เป็นเสียงที่ไม่ควรได้ยินแต่กลับดังชัดเจน เด็กหญิงขยับไปด้านข้างหนึ่งก้าว หวังจะหลีกทางให้ร่างตรงหน้า แต่เสียงเล็บที่ลากบนพื้นกลับตามติดทุกย่างเท้าของเธอ ไม่ว่าจะถอยหรือขยับไปทางไหน ความมืดหนักหน่วงรอบตัวเหมือนกำลังบีบระยะห่างให้แคบลง แคบจนเธอรู้สึกว่าพื้นที่หายใจของตนเองกำลังถูกแย่งชิง มือของเธอแตะกำแพงเย็นเฉียบ พื้นผิวหยาบทำให้เธอรู้สึกเจ็บเล็กน้อย แต่ความเจ็บนั้นช่วยย้ำว่าเธอยังอยู่ตรงนี้ ยังยืนอยู่ ยังไม่ล้ม แสงไฟกระพริบขึ้นอีกครั้ง ยาวกว่าครั้งก่อน เพียงพอให้เห็นร่างตรงหน้าเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น เด็กหญิงเบิกตากว้าง ไม่ใช่เพราะความน่ากลัว แต่เพราะเธอเห็นแววตา ดวงตาคู่นั้นสั่น เจ็บ หวาดกลัว และเต็มไปด้วยความวิงวอนที่เกินกว่าจะนิยาม ความเมตตาในใจเธอพุ่งขึ้นมาอย่างแรง กลบความกลัวจนหมดสิ้น เธอก้าวเข้าไปหนึ่งก้าว แม้หัวใจยังเต้นแรงจนหน้าอกสั่น เธอพูดเสียงอ่อน บอกว่าจะช่วย บอกว่าเธออยู่ตรงนี้ บอกว่าไม่ต้องกลัว แสงไฟกระพริบอีกครั้ง และในเสี้ยวแสงนั้น เธอเห็นร่างที่อยู่ตรงหน้าเปลี่ยน จากเด็กตัวเล็กที่ทรุดอยู่กับพื้น กลายเป็นร่างสูงโปร่ง บิดเบี้ยว เหมือนกำลังถูกดึงยืดด้วยแรงที่มองไม่เห็น เสียงร้องที่ไม่ใช่เสียงมนุษย์ดังลอดออกมา แผดก้องไปทั่วตรอก ทำให้กำแพงทั้งสองข้างสั่นสะท้าน แต่เธอยังไม่ถอย แม้สองขาของเธอเกือบรับน้ำหนักไม่ไหว เธอยกมือทั้งสองขึ้น ยื่นเข้าไปในเงานั้น หวังจะเข้าถึงความทุกข์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความผิดรูป ทันใดนั้น ปลายนิ้วของเธอสัมผัสผิวที่ร้อนจัด เหมือนมีไฟซ่อนอยู่ใต้ผิวหนัง ร้อนจนรู้สึกแสบ แต่เธอก็ยังยื่นมือออกไป เพราะสิ่งที่เธอสัมผัสได้ชัดเจนกว่าความร้อนคือ ความโดดเดี่ยวที่ลึกเกินบรรยาย เงาตรงหน้าขยับช้า ก้มเข้าหาเธอ ใกล้มากขึ้น ใกล้จนเธอได้ยินเสียงหายใจที่ขาดห่วง เหมือนกำลังจะขาดใจ แสงไฟกระพริบขึ้นอีกครั้ง นานพอให้รูปทรงของร่างนั้นปรากฏชัดเจน แต่ไม่ทันที่เธอจะมองเห็นทั้งหมด เสียงหนึ่งดังขึ้นในความมืด เสียงที่เธอไม่เคยได้ยินมาก่อนในชีวิต ไม่ใช่เสียงคำราม ไม่ใช่เสียงร้องไห้ แต่เป็นเสียงเรียกชื่อเธอ เสียงที่รู้จักเธอ เสียงที่รู้ว่าเธอกำลังยืนอยู่ในความมืด เด็กหญิงชะงัก หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ เพราะผู้ที่เรียกชื่อเธอนั้น ไม่ควรรู้ว่าเธออยู่ที่นี่ ไม่มีทางรู้ แต่กลับเรียกได้อย่างแม่นยำ และน้ำเสียงนั้นก็ใกล้มาก ใกล้จนเหมือนดังขึ้นตรงหลังใบหู เธอช้อนสายตาขึ้น แต่แสงไฟดับลงอีกครั้ง ทิ้งให้เธอยืนอยู่ท่ามกลางความมืด กับเสียงที่ยังคงเรียกชื่อเธอ ชัด ช้า และใกล้ขึ้นเรื่อยๆ คือตอนจบของเรื่องที่สานต่อจากความตึงเครียดและปิดเรื่องอย่างลงตัว พร้อมความอบอุ่นใจของเด็กหญิง เด็กหญิงยืนนิ่งในความมืด หัวใจยังเต้นแรงแต่เธอเริ่มได้ยินเสียงอื่นๆเบาๆข้างหู เสียงหายใจที่หนักหน่วงค่อยๆนุ่มลง เหมือนใครบางคนเริ่มสงบ และกลิ่นเย็นชื้นจากซอยก็จางลงเป็นอากาศบริสุทธิ์ มือของเธอยังยื่นออกไป แต่ครั้งนี้สิ่งที่สัมผัสคือผิวเนียนนุ่ม อบอุ่น และปลอดภัย แสงไฟกระพริบอีกครั้ง สว่างเพียงพอให้เธอเห็นร่างตรงหน้าเป็นเด็กหญิงตัวเล็กอีกครั้ง ร่างที่เธอพบตอนแรก แต่รอยยิ้มบนใบหน้าของเด็กคนนั้นเปลี่ยนไป อ่อนโยน และเต็มไปด้วยความขอบคุณ เด็กหญิงหายใจโล่ง น้ำตาไหลอาบแก้ม แต่เธอยิ้ม เพราะรู้ว่าเธอได้ช่วยใครบางคนให้กลับคืนสู่ความสงบแล้ว ร่างนั้นก้าวเข้ามาใกล้ เอามือเล็กสัมผัสมือของเธอ ความอบอุ่นไหลผ่านปลายนิ้ว และทุกความหวาดกลัวถูกแทนที่ด้วยความเข้าใจ เด็กหญิงยกถุงอาหารขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่แค่การให้ แต่เป็นการเชื่อมต่อหัวใจสองดวง ที่แม้จะผ่านความมืดและความหวาดกลัว ก็ยังสามารถพบความเมตตาและความอบอุ่นได้ เสียงลมเย็นพัดผ่านซอยอีกครั้ง คราวนี้ไม่ได้น่ากลัว แต่เป็นเสียงที่เหมือนการโอบกอด ยืนยันว่าการมีหัวใจอ่อนโยน สามารถเอาชนะความมืด และเปลี่ยนทุกความกลัวให้เป็นความหวัง เด็กหญิงก้าวออกจากตรอก รอยยิ้มยังคงบนใบหน้า และในใจของเธอ เธอรู้ว่าความเมตตาเล็กๆของเธอ สามารถส่องสว่างแม้ในที่มืดที่สุด ถ้าคุณต้องการผมสามารถทำเวอร์ชันที่แยกเป็นประโยคสั้นๆสำหรับแบบชัดเจนทั้งเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบให้ยาวตัวอักษรพร้อมการเว้นบรรทัดเพื่ออ่านออกเสียงได้ง่ายๆได้เลยครับ